ตามล่าหาของดำ ยืดอายุแม่อีกเจ็ดปี สวัสดีค่ะ โอปอ Happy O Travel ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆนะคะ แม่แม่หนูจะไปญี่ปุ่น
ไปทำไม
จะไปตามหาของดำ
มันดีไงคะ
เขาบอกว่าจะทำให้แม่อายุยืน
เหรอ
แล้วจะไปตามหาที่ไหนอะ ได้ยินว่าอยู่ฮาโกเน่นะ ใกล้ๆโตเกียว โอเค งั้นไปกันเลย การเดินทางจากโตเกียว ขออนุญาตเริ่มต้นจากชินจูกุนะคะ ฮาโกเน่อยู่ห่างจากโตเกียวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ขับรถเองใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หรือถ้านั่งรถไฟสายพิเศษ โรแมนซ์คาร์ ซึ่งวิ่งตรงจากชินจูกุ ก็จะถึงฮาโกเน่เลย ใช้เวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ ฮาโกเน่ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องแหล่งน้ำพุร้อน บ่อออนเซ็น และเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมไปชมวิวภูเขาไฟฟูจิ พื้นที่ในฮาโกเน่ส่วนมากอยู่ในบริเวณภูเขาไฟเก่าที่ยังคงมีพลังงานสะสมอยู่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปตามหาของดำ เขาบอกว่าต้องไปที่นี่เลยค่ะ หุบเขาโอวาคุดานิ ที่นี่ถูกเรียกขานว่าจิโกคุดานิ หรือหุบเขานรก เราจะเดินทางไปที่นี่กันด้วยกระเช้าลอยฟ้า ฮาโกเนะโรปเวย์ค่ะ ถึงทางขึ้นแล้วเราไปซื้อตั๋วกันก่อนเลยนะคะ เส้นทางของกระเช้าเราขึ้นจากสถานีโตเกนไดไปลงสถานีโอวาคุดานิค่ะ ค่าตั๋วแบบไปกลับก็คนละ สองพัน เยนค่ะ อ้อ ลืมบอกไปค่ะ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจกับโรคหัวใจไม่ควรขึ้นนะคะ Hello.
Hello.
<laughs> Now we are at the Hakone Ropeway.
Yes.
What are we doing here?
Oh, we're enjoying the view. We're up on these giant gondolas going miles across, and this used to be a volcano.
And uh, the volcano blew itself up, but there's still enough energy underground, so it has hot springs and sulfur pits and smoke and everything coming up from the ground. And we're gonna take a ride through it. I believe they call it uh, the Big Hell.
Small hell or big hell?
Yeah, we'll find out.
<laughs>
<laughs>
Minutes. On clear days, you can see majestic Mount Fuji on the left.
เราเห็นตรงนั้นน่ะเหลืองๆเป็นซัลเฟอร์เต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้กลิ่นแบบไข่กลิ่นไข่เน่าอะเต็มไปหมดเลย <laughs> อากาศเย็นมากแล้วก็สวยด้วย Can you answer the question now? Is a big hell or small hell?
It's a big hell.
Ah, yes, very big hell. Woo! Huge. Yeah, that one I think.
Ah, okay. Oh, they sell the eggs.
มันมีแต่ไข่ดำๆเต็มไปหมดเลย แสดงว่ามันต้องมีอะไร Hello Kitty Black Eggs ของที่นี่เยอะจังเลยตกลงอันไหนช่วยให้อายุยืนเนี่ย One egg extend seven years.
Huh?
They said smoke flavor black eggs, famous product of Okudani, and it said that each egg extend your life by seven years.
So.
เรามาไขความลับของไข่ดำกันนะคะ ไข่ดำที่นี่ก็เป็นไข่ไก่นี่แหละค่ะ เขาต้มในบ่อน้ำร้อนของภูเขาไฟที่นี่เอง จากเปลือกไข่สีขาวกลายเป็นสีดำอย่างที่เห็น สีดำของเปลือกไข่เขาบอกว่าเกิดจากแร่กำมะถันในน้ำร้อนทำปฏิกิริยากับหินปูนบนเปลือกไข่ค่ะ รสชาติของไข่ดำนะคะ เหมือนกับไข่ต้มทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่บางคนบอกว่ามันมีรสอูมามิผสมอยู่ด้วย ส่วนเรื่องความเชื่อว่าไข่ดำช่วยให้อายุยืนนั้น ก็มาจากตำนานของคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ
ไข่ยักษ์อยู่นี่ ไข่ยักษ์ฮาโกเน่ ต้มข้างหลังเลย แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้า
ดีใจจังกลับมาถึงแล้ว ได้ของมาหรือเปล่า
นี่ไงแม่ หนูได้ไอ้นี่มา
เหรอโอ้โหกินแล้วอายุยืนกี่ปีเนี่ย
อันนี้มันเป็นไข่ดำภูเขาไฟ เขาบอกว่ากินลูกนึงอ่ะได้เจ็ดปี แม่จะกินกี่ใบอ่ะ
โอ้ยอยากเห็นเหลนอ่ะจะให้กินกี่ใบดี
โอ้เหลนเลยเหรอแม่
<laughs> ไปอีกครั้งก็ได้ไปเอามาใหม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะคะ